ทำไมรู้สึกว่า <laughs> ตื่นเช้ามาวันนี้ครับโอ้โหบรรยากาศมันแบบไม่ดีเลยอึมครึมอึมครึมยังไงก็ไม่รู้ครับพี่ๆครับก็เฮ้ย ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC คอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับเมื่อวานนี้ใครตามแนวทางหน้าช่องของนัดไปน้อมรับทุกคำติชมครับก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าโอ้โห ผลงานดูดีมาตั้งแต่ต้นเดือนเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าหลุดฟอร์มอะไรขนาดนั้นครับก็ขออภัยจริงๆครับแต่ว่าวันนี้ฝากเตือนพี่ๆ FC หน้าช่องครับสำหรับใครที่มองว่าเฮ้ย จะสวนนัดวันนี้หน้าช่องเพราะว่าฟอร์มของนัดหลุดเนี่ยฝากเตือนครับระวังมือแตกครับเพราะว่านัดไม่มีวันพลาด2วันติดต่อกันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้3ทีมหน้ากล้องค่ำคืนวันนี้ครับที่เอามาเสิร์ฟรับประกันได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มกันได้ทุกคู่ครับและไม่ต้องเสียเวลาครับ3ทีมวันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลยครับสำหรับคู่แรกครับเราจะมองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับค่ำคืนวันนี้เนี่ยมองไปที่เกมระหว่างมองโบริเย่ครับพวกเขาเองครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโมนาโกสำหรับคู่นี้ในมุมมองส่วนตัวของนะครับวันนี้โมนาโกครับจะบุกไปคว้าชัยได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมของทั้งสองทีมครับในช่วงหลังไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับในมุมมองของนัทเองยังมองว่าศักยภาพของตัวนักเตะรวมไปถึงระบบทีมต่างๆเนี่ยโมนาโกยังคงดีกว่ายังคงเคี่ยวกว่าครับแล้วก็วันนี้เองน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับของโมนาโกเพราะว่าหลังจากที่พวกเขา drop มาอย่างยาวนานวันนี้บุกไปเจอกับมองโบริเย่ทีมที่เกรดบอลต่ำกว่าค่อนข้างเยอะวันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแน่นอนที่พวกเขาเนี่ยกระหาย3แต้มมากๆและต้องเป็นเกมที่เก็บชัยชนะให้ได้และเรียกความมั่นอกมั่นใจให้กับทีมได้ครับและที่สำคัญพอนะเจาะลึกไปดูในเรื่องของแนวต้านวันนี้ไหล3ระดับสวยมากๆครับเอาเป็นว่าสำหรับคู่นี้มองโมนาโกครับค่ำคืนวันนี้บุกไปคว้าชัยได้อย่างน้อย1ประตูและมีโอกาสมากกว่า1ประตูด้วยส่วนคู่ที่2ครับก็ยังอยู่กันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับค่ำคืนวันนี้ครับจะมองไปที่เกมระหว่างลิวครับพวกเขาเองครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนีสสำหรับคู่นี้ครับในมุมมองส่วนตัวของนะครับค่ำคืนวันนี้นีสครับบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่นอนครับลิวกับนีสผลงานภาพรวมดูดีด้วยกันทั้งคู่ครับลิวเอง5เกมจากทุกรายการหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยเช่นเดียวกันกับนีสครับ5เกมพวกเขาก็ไม่แพ้ใครแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของฟอร์มเองเนี่ยใครดีกว่าก็ตอบได้ตรงนี้เลยครับว่าเป็นทางด้านของนีสแน่นอนเพราะพวกเขาเก็บชัยชนะรวมมาถึง3เกมติดลิวเองครับ5เกมพวกเขาไม่แพ้ใครก็จริงแต่ว่าหนักเสมอไปถึง4เกมวันนี้ความได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของริวคือเป็นเกมในบ้านแต่ว่าด้วยฟอร์มที่ใกล้เคียงสูสีเกรดบอลที่ใกล้เคียงสูสีคุณภาพของตัวนักเตะที่ใกล้เคียงสูสีกันแบบนี้โอกาสที่จะจบกันไม่ลงหรือว่าแบ่งแต้มกันไปมีเยอะมากๆแต่ว่าถ้าว่ากันในเรื่องของฟอร์มนะวันนี้ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับที่นีสเนี่ยจะบุกไปเก็บชัยจากลิวเลยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นคู่นี้จัดไปที่นีสได้เลยครับและปิดท้ายครับคู่สุดท้ายครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลฮอลแลนด์ครับจะเป็นท็อปออสครับค่ำคืนวันนี้ครับพวกเขาเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโรด้าเจซีครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำครับให้เลือกมองไปที่ท็อปออสได้เลยครับผลงานโดยรวมของท็อปออสเองเนี่ยต้องบอกว่าดูดีกว่าเยอะมากๆทั้งที่อันดับคะแนนในลีกดูเป็นรองโรด้าเจซีนะครับแต่ว่าวันนี้ทั้งความได้เปรียบที่ได้ในบ้านสถิติในบ้านที่ 6-7 เกมละที่พวกเขาไม่แพ้ใครเลยสวนทางกับโรด้าเจซีครับแม้อันดับคะแนนในลีกจะดูดีกว่าแต่ว่าฟอร์มโดยรวม drop ไปเยอะแพ้มา3เกมติดแล้ววันนี้ต้องบอกว่าท็อปออสสู้ได้ดีอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสแบ่งแต้มมีสูงครับให้เลือกมองไปที่ท็อปออสครับด้วยความแข็งแกร่งและฟอร์มที่ดีแบบนี้พวกเขาจะไม่แพ้ในบ้านของตัวเองแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท็อปออสจัดไปครับ3ทีมหน้ากล้องครับที่เอามาฝากวันนี้ก็โมนาโกนีสและท็อปออสจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับส่วนใครอยากได้มากกว่านี้ตามมาเจอกันในบ้านได้เลยครับรับรองได้ว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ